สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money I Podcast อยู่กับผม Tle Nakarin วันนี้ขณะที่ผมพัก ผมนั่งเลื่อนแอปแอปหนึ่ง ผมได้ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง เห็นแล้วโคตรน่าอ่าน ชื่อเรื่องว่า Breakthrough Advertising ตำนานที่คุ้มค่าทุกบาท วันนี้ผมไปเจอหนังสือที่ทำให้ผมใจสั่นมาทุกคน ราคาแพงจนต้องกลั้นหายใจเลย แต่ยิ่งอ่านรีวิวก็อยากได้ขึ้นทุกวินาทีเลยทุกคน นี่คือหนังสือที่ชื่อว่า Breakthrough Advertising ของ Eugene M. Schwartz หนังสือเล่มนี้ถือเป็นตำนานของโลกเลยนะทุกคน เป็น Copywriting ที่หลายๆคนยกย่องเลย เป็นไบเบิลของวงการเลย ทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงสำคัญขนาดนี้ หนึ่ง คือผู้เขียนคือตำนานที่แท้จริง Eugene M. Schwartz ไม่ใช่นักเขียนธรรมดา แต่เขาคือ Copywriting ในตำนานของยุค หกสิบ ที่สร้างประวัติการโลก Direct Response Marketing ผลงานของเขาไม่ได้แค่ดี แต่โหดจนน่าขนลุก ตัวอย่างที่ฟังแล้วต้องอึ้ง สำนักพิมพ์โรเดลเพจ ขอให้เขาเขียนโฆษณาสารานุกรม Encyclopedia ที่ขายได้ในราคาเล่มละ ยี่สิบห้า เหรียญ ผลลัพธ์จากขายได้หลักพันเล่ม กลายเป็นขายได้ หนึ่ง ล้านเล่ม ยอดขายรวมทะลุ ยี่สิบ ล้านเหรียญ ในยุคที่ยังส่งโฆษณาผ่านจดหมายเท่านั้น สอง ราคาที่บอกคุณค่า หนังสือเล่มนี้วางขายบน Amazon ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบห้า บาทต่อเล่ม ฟังไม่ผิด ดูแพงมาก แต่พอเห็นคำบรรยายที่ว่า นี่คือหนังสือที่วางที่ไหนหายที่นั่น ถูกขโมยจากห้องสมุดบ่อยที่สุดในโลก ก็เลยรู้ว่าเนื้อหาข้างในนี้ต้องล้ำค่าแค่ไหน สาม ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกยังยกย่อง ไม่ใช่คนธรรมดาที่ชื่นชม แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับโลกยังยกย่องหนังสือเล่มนี้ อย่างเช่น ลามิดเซธิ ผู้เขียน I Will Teach You to Be Rich แล้วก็ไรอันเดส นักขายตลาดดิจิทัล ที่สร้างรายได้มากกว่า สองร้อย ล้านในปีก่อน และอีกคนคือ ทอด เฮอร์แมน ผู้เขียน The Alter Ego Effect บอกว่านี่คือหนังสือการตลาด top five ของโลก เนื้อหาที่ผมอยากได้มาอ่านในมือ คือโมเดลที่เปลี่ยนโลกการตลาด หนังสือเล่มนี้เป็นต้นกำเนิด Five Level of Awareness โมเดลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการ marketing ตั้งแต่ Unaware ไปจนถึง Most Aware รวมถึงโมเดล พี เอ เอส Prompt Lab Architect Resolution ที่ได้แรงบันดาลใจจากยูจีนเช่นกัน หลักการ Mass Desire แนวคิดที่น่าสนใจที่สุดคือ Mass Desire คือพลังงานธรรมชาติ ยูจีนเทียบว่า Copywriting ก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ใช้พลังงานธรรมชาติ ลม น้ำ แสงแดด มาสร้างนวัตกรรม Mass Desire คือความต้องการที่ฝังลงลึกในจิตวิญญาณของมนุษย์ เช่น อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีงานที่มั่นคง อยากหางานได้เยอะๆ มีความฝัน มีความหวัง มีความกลัว หน้าที่ของ Copywriting คือค้นหา desire เหล่านี้ไม่ต้องสร้างเพราะสร้างไม่ได้ แล้วเขียน Copy เพื่อกระตุ้นความต้องการนั้น ซึ่งเขาเรียกว่า Intensification ศาสตร์ Copywriting ที่สมบูรณ์ หลายคนเข้าใจผิดว่า Copywriting เหมือนการเขียน Headline เท่านั้น แต่ยูจินสอนว่าศาสตร์ Copywriting ที่แท้จริง คือการเขียน the whole piece Headline ใช้ Attention เท่ากับหยุดให้คนสนใจ Body ใช้ Hold Attention เท่ากับดึงให้อ่านต่อ Call to Action ใช้เปลี่ยน desire เป็น Buy เท่ากับซื้อ นักเขียน Copywriting ที่แท้จริงต้องพร้อมลุย ทั้ง short และ Long Form ผลลัพธ์ที่พิสูจน์แล้ว สำนักพิมพ์บอร์ดรูมที่ยูจินช่วยงาน เริ่มต้นด้วยเงินลงทุน สามพันห้าร้อย ดอลในปี หนึ่งเก้าหกสอง เติบโตจนมีรายได้มากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเหรียญในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ด้วยพลัง Copywriting ของเขา Copywriting ที่โด่งดัง Boardroom Read Hundred Business Magazine in thirty Minutes a Day ทำไมถึงอยากอ่านขนาดนี้ หนังสือความยาว สองร้อยสามสิบหก หน้า ที่อธิบายศาสตร์ Copywriting ได้ดีที่สุดเล่มหนึ่งของโลก ถ้าเขียนหรือสร้างคอนเทนต์ได้ดีกว่าคนอื่น พลังธรรมชาติเหล่านี้จะไหลมาสู่ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างไม่หยุด และเป้าหมายสูงสุดของการเขียนคอนเทนต์คือ ยอดขาย วัดกันตรงๆที่เซลล์ ขนาดสารานุกรมยังขายได้เกือบ สอง ล้านเล่ม สรุป Breakthrough Advertising หนึ่งเก้าหกหก ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดหนึ่งในชีวิต แม้ราคาจะแพง แต่ความรู้ข้างในล้ำค่าจริงๆ สำหรับใครที่อยากเขียนให้ขายได้ อยากเข้าใจจิตวิทยาผู้บริโภค หรืออยากสร้างคอนเทนต์ให้ขายดี หนังสือเล่มนี้คือสมบัติที่ต้องมีติดชั้นครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเก็บตังค์ซื้อหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับ เพราะรู้สึกว่าเป็นหนังสือที่น่าอ่าน และเป็นหนังสือที่จะเปลี่ยนแปลงการเขียนของเราไปตลอดกาล หนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิด แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกับโลกทั้งใบ ถ้าคุณอยากให้คำพูดของคุณสร้างผลลัพธ์ที่วัดได้จริง Breakthrough Advertising คือสิ่งที่ควรมีติดชั้น ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่รักได้ฟังกันนะครับ และถ้าผมได้หนังสือมาผมอ่านจบ ผมจะมาทำคลิปสรุปให้นะครับทุกคน เรามาอ่านหนังสือโหดๆแบบนี้กันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Money I poster.